อืม Oh, I just need coffee machine. นี่ห้องสมุดเล็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนะจ๊ะ ดูในบรรยากาศ นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขณะนี้เป็นนะคะ เวลาแห่งความเงียบ พอดีวันนี้เทปนี้เนี่ยเดี๋ยวชมจะมารีวิวนะคะ เอ่อ ตู้ กดกาแฟนะคะ แล้วก็ตู้ขนมกับน้ำนะคะ ในมหาวิทยาลัยว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เด็กที่นี่กินอะไร หยอดอะไรในตู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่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  ตรงบริเวณห้องสมุดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเห็นตู้ตรงนี้นะคะ ขอเริ่มรีวิวจากตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ใช้จ่ายตังค์ด้วยบัตรนะคะ เอาบัตรแท็บนะคะ เราก็จะมีชานะคะ ชานะ อยู่ที่หนึ่งปอนด์ค่ะ หรือว่าประมาณสี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อแก้วนะ กาแฟก็ปอนด์หนึ่งค่ะนะคะ เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ คุณจะกิน เออแบบเป็นกาแฟดำก็ได้นะคะ black นะคะ แล้วก็เป็น white มีนมนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีเอสเปรสโซ่ด้วย Double Espresso นะคะ ความเข้มข้นจะรุนแรงกว่าราคาก็จะหนึ่งปอนด์ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าจะเป็น crème brûlée อันนี้อยู่ที่สิบเพนนีนะคะ เอ่อ เอสเปรสโซ่ช็อกนี่คือเป็นช็อกโกแลต hot chocolate ก็หนึ่งปอนด์ค่ะ สี่สิบห้าบาท แก้วละสี่สิบห้าบาทหมดเลยนะคะ เวลาจ่ายตังค์คุณก็ tap ตรงนี้นะคะ สะดวกสบายง่ายรวดเร็วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีแก้วหย่อนมา แต่ว่า ปกติชำจะไม่ค่อยกินกาแฟตู้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้ำดื่มเขาก็มีค่ะเพื่อนๆนะคะ มีให้บริการนะคะ เอาแก้วมาเอง ดื่มน้ำเองนะ นะคะ สะดวกสบายนะ ไม่แพงค่ะ หนึ่งปอนด์ถ้าไปซื้อ ถ้าไปซื้อคาเฟ่ข้างนอกเนี่ยก็ปาไป สามสี่ ปอนด์แล้วนะคะ เอา สี่สิบห้า บาทคูณนะคะ ชีวิตนักศึกษานะคะ ในอังกฤษนะคะ เพื่อนๆค่ะอาค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นตู้ขนมนะคะ อีกเช่นกันค่ะ เวลาจ่ายตังค์เนี่ย ใช้เป็นบัตรนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนี้อะไรบัตรสะดวกสบายง่ายหมดทุกอย่างนะจ๊ะ เป็น snack ค่ะ Snack Point นะคะ พวกตู้พวกนี้เขาก็จะตั้งทั่วมหาลัยทั่วๆกันปกติก็จะมีเหมือนกันหมดนะคะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ทุกๆมหาวิทยาลัยตั้งแต่ที่อีฉันเรียนมานะคะสามมหาลัยสี่มหาลัยด้วยกันในอังกฤษนะคะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็จะมีนะคะ นี่เป็นขนมก็เหมือนพวกขนมเลนะคะ มันฝรั่งทอดกรอบนะคะ มีหลายรสอันนี้รสอะไรเอ่ย อันนี้เป็นนะคะ chargrilled steak นะคะ เป็นสเต็กนะสเต็กย่างนะคะ แล้วก็มี salt and vinegar นะคะ เกลือกับ vinegar แล้วก็มี cheese and onion ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ cheese and onion ส่วนบางอย่างของก็หมดนะคะ เขาก็จะไม่ได้มาเติม อันนี้ก็เป็นขนมลูลูนะคะ เป็น barbecue beef ขนมพวกนี้เด็กฝรั่ง พวกคนฝรั่งเขาชอบกินกันนะเพื่อนๆ ขนมขบเคี้ยวโซเดียมเยอะๆแบบนี้นะคะ เป็น snack ถุงเล็กๆ ราคานะคะก็ ก็ไม่แพงนะ เออ มันจะต้องกดอะถึงจะรู้อะเพื่อนๆ เดี๋ยวฉันกดให้ดูหรือกันอะอย่างถ้าขนมถุงแรกอะสิบสองอยู่ที่ เก้าสิบ เพนนีนะคะ เอา สี่สิบห้า คูณก็ไม่ถึง สี่สิบห้า บาทตีไป สี่สิบ สี่สิบ กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ ถุงหนึ่งถุงเล็กนะคะ ก็นี่ค่ะก็จะเป็นต่างๆมากมายบรรยายไม่ถูก อันนี้ขนมลุงหนวดนะคะ บ้านเราเรียกลุงหนวดเนี่ย Freckle นะคะขนมลุงหนวดสมัยก่อนตอนเด็กๆนะคะเอ่อคุณป้าส่งมาให้จากหาดใหญ่นะคะไอ้ขนมลุงหนวดบ้านเราเรียกกัน แล้วลงมาเนี่ยเถิบลงมาก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตนะคะ KitKat นะคะ คิดถึงช็อกโกแลตคิดถึง Kitty Cat นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Twix นะคะ นี่ก็เป็นช็อกโกแลตคาราเมลนะคะ น้ำตาลเบาหวานแดงค่ะ อันนี้ก็เป็นกาแล็กซี่นะคะ เออนี่ก็อร่อยนะคะ นี่ก็ยิ่งอร่อยนะคะฉันชอบอันนี้ ราคาก็เท่ากันเพื่อนๆนะคะ ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ ก็ตีไปปอนด์หนึ่งอ่ะ Kendal อันนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็อร่อยหมด นี่นี่อร่อยนะคะ เป็นเม็ดเม็ด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็มีขายค่ะอ่ะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แพงหน่อยอ่ะถัดมา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็หนึ่งปอนด์นะคะ ก็นิดนึงเพื่อนๆ ส่วนน้ำเนี่ยจะแพงกว่านะคะ น้ำก็จะอยู่ที่อันนี้หนึ่งปอนด์กับหกสิบเพนนีนะคะ ขวดหนึ่งนะ ก็น้ำผลไม้ก็มีค่ะหนึ่งปอนด์กับอีกสี่สิบเพนนีก็มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มน้ำเอ่อแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แต่ว่าเอ่อคาราบาวไม่มีขายนะคะ ก็จะมีเป๊ปซี่ค่ะ ก็จะเป็นเป๊ปซี่พวกเป๊ปซี่ diet นะคะ เออพวกเป๊ปซี่แม็กอะไรพวกเนี้ยนะ อันนี้อันนี้โค้กธรรมดาเพื่อนๆเออเป๊ปซี่อยู่ด้านล่าง อันนี้โค้กธรรมดา น้ำเปล่าอยู่ที่ห้าสิบเพนนีเอ้ยหนึ่งปอนด์ยี่สิบแน่ น้ำเปล่าแพงว่ะนะคะ อันนี้ก็หนึ่งปอนด์สี่สิบนะคะ ไปซื้อข้างนอกถูกกว่า อีตู้หยอดเนี่ยราคามันไม่ได้ ราคามันไม่ได้ถูกนะ ของตู้หยอดยกเว้นกาแฟนะคะ เพราะกาแฟต้นทุนมันต่ำไงอืม พวกนี้เขาก็คิดแหนะนะคะ ข้างนอกนะ เอกชนเอามาเปิดมันก็คิดให้คุ้มค่าคุ้มราคาจ้ะ นี่ก็ Red Bull นะคะ กระทิงแดงนะคะ แล้วก็มีพวกเออ Pepsi Max ทั่วไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ตู้แบบนี้นะจ๊ะ นี่เป็นตู้แช่นะคะ ก็จะไม่มี เอ่อ นะคะ พนักงานวันนี้ ที่ฉันมาเรียน เพราะว่ามันเป็นวันวันเสาร์นะคะ นะ ปกติเขาก็จะมีนะคะ ของมาขายอาหารมหามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่นะคะ ไม่อร่อย บอกตามตรงไม่อร่อย แล้วราคาก็ไม่คุ้มค่ากับที่จะเสียด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง confirm จากการที่เรียนมาแล้วนะคะ เปลี่ยนมาหลายมหาลัยนะคะ ก็ไปกินข้างนอก แนะนำกินข้างนอกอร่อยกว่านะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
At obviously the air, carbon dioxide, so oxygen, carbon dioxide transferal. Uh, osmosis is water from low pressure to high pressure or high pressure to low pressure.
Hello.
What?
Open wide. Ah, man, man.
Hmm?
That's a lot to eat, Kitty.
Pardon?
That's potato salad.
I've forgotten how messy Tom is as a cook. He's a good cook, but he's a
It's by Chef Tom.
Wait till you try it though.
but he's a messy cook.
It's a it's a uh it's bowl of potato salad by Chef Tom.
What did you say?
I don't understand myself.
<laughs> Potato salad by Chef Tom.
Tom.
Speak English.
Chef Tom, Chef Tom, Chef Tom. <laughs> I speak English.
English.
I speak English.
Was that English?
Yes.
Didn't sound.
Yeah, it's a different accent.
<laughs> He looks nice.
<laughs>
I thought you were doing it Thai for your. Hello, baby.
Oh, you love daddy. Oh, you love daddy.